ก็สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มา รีวิวการรื้อ เปลี่ยนตู้แอร์ของ triton ปีหนึ่งห้านะ ก็คือรีวิวก็คือไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เพราะว่าทำงานไปด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายรูปก็ขั้นตอนรื้อก็ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะก็รื้อพวก คอนโซล หน้าแผงไมค์ ก็ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกนะใช้ ซื้อพวกที่งัดใน Lazada อ่าเป็นแบบพลาสติกก็งัดออกนะงัดแล้วก็ อ่าก็ ขันน็อตตามที่มันมีนะ ก็ ไม่รู้จะอธิบายไงเพราะว่าขั้นตอนการรีวิวมัน มัน ทำงานด้วยไม่มีเวลา ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมก็ ปัญหาคือ ไอ้ตู้แอร์มันรั่วก็คือ รถเจ็ดปีผมไม่เคยล้างแอร์เลยก็ ก็ต้องทำการซ่อมแซมกันไปครับผมก็ อันนี้จบที่งบที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็คือก็ทำเองนั่นแหละก็คือเสีย ซื้อแผง แผงคอยล์เย็นแผงคอยล์เย็นใน Lazada มาก็ ต้นทุนก็ แปดร้อย เก้าร้อย บาทประมาณนั้นครับผม ก็ ทำการรื้อก็อันนี้เป็นตู้แอร์นะที่มันจะเลือกมาทั้งชุด รื้อมาก็ทำการ เอาถอด แผงเก่าออกแล้วก็ ล้างนี่ส่วนนี้คือสภาพของรถเจ็ดปีที่ไม่เคยล้างแอร์เลยก็คือมันจะมีพวก แล้วอีกอย่างผมไม่ได้ใส่กรองแอร์ด้วยนะ อ่าทำให้พวก ฝุ่นอะไรเข้าไปก็ สะสมนานวันเข้ามันก็แผงแอร์รั่วครับผมก็ยังไงก็รีวิวชุดนี้ก็ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่วยด้วยนะครับผมขอบคุณครับ